เพื่อนๆ ชาร์จพลังตัวเองกันด้วยอะไรเหรอคะ ของบิ๊วคือสิ่งนี้ อยู่ใกล้แค่นี้เอง แค่หันไปป๊าก็ยิ้มให้ตลอดเลย น่ารัก อยากจะสตาร์ฟให้ป๊าอยู่แบบนี้ตลอดไป ป๊ามีความสุขเวลาที่มีคนอยู่รอบตัว แล้วก็ชอบมากที่ได้กินของอร่อยๆ แล้วที่เพื่อนๆชอบรอยยิ้มของป๊าเวลาที่ป๊าฟันหลออ่ะ บิ๊วอยากเก็บรอยยิ้มช่วงสุดท้ายของชีวิตป๊าไว้แบบที่ไม่เหมือนใคร นี่ฟันปลอมใหม่ป๊า ป๊าอยากได้ฟันสีชมพู เป็นไงคะ ป๊าหล่อไหม
เอ้ยคนหล่ออยู่แล้วอย่างนี้ก็หล่ออยู่แล้ว
ช่วงเนี้ยป๊าเขาอินสีชมพูสุดๆ หรือว่าจะเป็นสีมงคลของเขา ขนาดไปซื้อหวยยังใส่เสื้อสีชมพูเลยอะบิ๊วก็ไม่รู้หรอกนะ ว่าสีเนี้ยมันมงคลกับป๊าจริงหรือเปล่า ถ้าเป็นเรื่องจริงก็ขอให้ป๊าได้ยิ้มโชว์ฟันสีชมพูกันไปนานๆนะป๊า รู้เปล่า คนดูอะเขาชอบรอยยิ้มป๊านะ